ตัวนี้เป็นแก้วตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นแก้วเชิงเทียนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ของหวานหรือว่าใส่คานาเป้ก็ได้นะคะ เห็นได้ไหมคะ เดี๋ยวนี้จะใส่รหัสแล้วก็เบอร์ให้ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าโรงแรมหรือว่าลูกค้าอุปกรณ์จัดเลี้ยงอะค่ะ เขาจะซื้อเอาไว้เป็นแก้วที่เอาไว้ใส่ ล็อกของงานเชิงเทียนนะคะ หรือว่าสามารถจะใส่ขนมวุ้นหรือว่าคานาเป้หรือว่าอย่างเงี้ยเขาเอามาใส่ผักใส่ของคาวก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ เดี๋ยวเราใส่รุ่นกับรหัสของแก้วตัวนี้ไว้ให้นะคะ ตัวนี้หีบหนึ่งจะบรรจุอยู่ที่ 144 ใบนะคะ เพื่อกันการแตกหักเสียหายนะคะ ก็แต่ลูกค้าสามารถจะซื้อ 12 ใบทีละ 12 ใบก็ได้นะคะทรงเป็นทรงนี้เลยนะคะ เป็นทรงเล็กจะใส่เยลลี่ก็ได้เห็นไหมคะ หรือว่าใส่ของคาวก็ได้เห็นไหมคะ งานถือว่าดีมากเลยนะคะ ถ้าสนใจจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถจะLine ID เป็น @thethaitool.com มาได้นะคะ หรือว่าถามที่ขจก.คลังครัวซัพพลายได้ค่ะ สวัสดีค่ะ